สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry Food Truck นะครับ คันใหม่นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ปี 2020 ไมล์ 2,000 โล สภาพป้ายแดงนะครับ รถใหม่มากเลยนะครับ มือแรกออกห้างป้ายแดงมานะครับผม แทบไม่ได้วิ่งใช้งานเลยนะครับผม คันนี้ปี 2020 ไมล์ 2,000 โลนะครับ สภาพสมบูรณ์มาก เครื่องเงียบนิ่งไม่เคยไม่ติดแก๊สนะครับผม รถเดิมๆนะครับ ไมล์ 2,000 กว่าโลนะครับ รถมือเดียวนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ คันนี้จะมีล้อแม็กขอบ 15 นะครับผม ยาง 195 60 R15 นะครับของ Suzuki Ertiga นะครับผม ยางมิชลินนะครับผม รถใหม่จริงๆนะครับคันนี้นะครับ เป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม หลังคาหลังนี้นะครับผม ติดตั้งโดยร้านสีทองการช่างนะครับ วัสดุจะค่อนข้างแพงนะครับผมคันนี้นะครับ กุด้านในนะครับเป็นไม้นะครับผม ปูพื้นมีเนียมตีนเป็ดเรียบร้อยนะครับ มีระบบไฟบ้านนะครับผม มีสปอตไลท์ไฟส่องสว่างครบนะครับผม มีช่องเก็บของเพดานด้านบนนะครับ2ด้านนะครับ แล้วก็มีพัดลมเพิ่มมาตรงช่องเล็กๆ2ช่องตรงนั้นนะครับผม ตกแต่งสวยเลยครับคันนี้ วัสดุหลังคานะครับอย่างหนานะครับ หลังคาหลังนี้นะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า 250,000 นะครับผมวิ่ง 2,000 โลนะครับผมสวยงามมากนะครับคันนี้ ไปใส่เคาน์เตอร์นะครับ ตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ ส่วนตัวรถเนี้ยใหม่จริงๆนะครับผม เบาะเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ รถทะเบียนกรุงเทพนะครับ ไม่ช้ำนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ โอ้โหเงียบมากเลยครับผม แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับใครได้ไปคุ้มเลยนะครับคันนี้ 2,000 โล 2,000 โลนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งๆเลยนะครับผมคันนี้ ปี 2020 ไมล์ 2,000 โลนะครับ หลังคาฟู้ดทรัค อย่างแพงนะครับผมมีระบบไฟบ้านเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ